สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำเมนูสามชั้นตุ๋นซอสเทริยากิค่ะ หมูสามชั้นนุ่มๆนะคะ ตุ๋นจนนุ่มละลายในปากได้เลยค่ะ มาพร้อมกับซอสเทริยากิที่มาม่าจะทำเป็นสูตรโฮมเมดนะคะ เสิร์ฟลงบนข้าวพร้อมกับผักแล้วก็ไข่ต้มนะคะ หน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาทำซอสเทริยากิกันก่อนค่ะ มาม่าจะใช้น้ำสะอาด ตามด้วยซีอิ๊วขาวญี่ปุ่นค่ะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูหมักจากข้าว แล้วก็มิริน แล้วก็ส่วนสุดท้ายเราจะใช้น้ำตาลทรายที่ไม่ขัดสีนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆตั้งไฟอ่อนนะคะ จนกว่าส่วนผสมจะละลายเข้ากันดีนะคะ จนเดือดได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะเตรียมแป้งมันสำปะหลังสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะผสมน้ำ ห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ มาคนผสมให้ละลายแล้วก็ใส่ตามลงไปค่ะ เพื่อให้ซอสของเราเนี่ยมีความเข้มข้นนะคะ ต้มจนกว่าซอสของเราจะเดือดอีกรอบหนึ่งค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของซอสเทริยากินะคะ ก็ถ้าหากเพื่อนๆไม่มีวัตถุดิบในการทำนะคะ เพื่อนๆสามารถไปซื้อซอสเทริยากิสำเร็จรูปนะคะ ที่มีขายตามห้างทั่วไปค่ะ ก็นำมาใช้แทนกันได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสค่ะ หลังจากได้ซอสเทริยากิแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงกระทะสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ จากนั้นเราก็เอาหมูสามชั้นนะคะ จัดเรียงลงไปแบบนี้ค่ะ หั่นให้หมูสามชั้นมีความหนานิดนึงนะคะ เวลาที่เราต้มไปนานๆเนี่ยเขาจะหดตัวค่ะ ถ้าเราหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนิดนึงนะคะ เวลาตุ๋นไปเรื่อยๆ หดลงแล้วก็ยังดูน่าทานอยู่ค่ะ เราจะจี่ตัวของหมูสามชั้นนะคะ ในกระทะจนกว่าจะมีสีเหลืองนะคะ ในทุกๆด้านเลยค่ะ หลังจากที่หมูสามชั้นของเราเหลืองสวยได้ที่แล้วนะคะ เราก็เติมสามเกลอลงไปสักประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผัดผสมให้มีกลิ่นหอมเลยนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการผัดนะคะ ผัดจนกว่าจะส่งกลิ่นหอมดีแล้ว จากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำลงไปค่ะ เราจะใส่น้ำจนท่วมหมูสามชั้นเลยนะคะ จากนั้นเราจะเติมซอสเทริยากิลงไปนะคะ สักประมาณ หก ช้อนโต๊ะก่อนค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับจำนวนของหมูสามชั้นที่เพื่อนๆทำด้วยนะคะ เราจะปิดฝาแล้วก็ตุ๋นใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึง สองชั่วโมงค่ะ หมั่นพลิกกลับด้านทุก สามสิบ นาทีนะคะ พอตุ๋นจนครบเวลาน้ำเริ่มงวดลงนะคะ ให้เพื่อนๆชิมรสชาติก่อนนะคะ ว่าเข้มข้นได้เป็นที่น่าพอใจหรือยังนะคะ ถ้ารสชาติยังเข้มข้นไม่พอก็ให้เติมซอสเทริยากิตามลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะตุ๋นต่อนะคะ จนกว่าซอสของเราเนี่ยจะมีความเข้มข้นค่ะ สำหรับมาม่านะคะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ มาม่าก็ใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ หมูสามชั้นของเราเนี่ยเปื่อยนุ่มได้ที่ซอสก็มีความเข้มข้นกำลังดีแล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สเต็มเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสิร์ฟลงบนข้าวสวยร้อนๆค่ะ หมูสามชั้นของเราฉ่ำวาวน่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ก็เสิร์ฟคู่กับผักค่ะ วันนี้มาม่าก็จะใช้เป็นผักกวางตุ้งนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นผักชนิดอื่นก็ได้ค่ะ ลวกให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ต้มค่ะ จากนั้นก็ราดน้ำซอสของเราลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นนะคะ จะได้ไม่จืดชืดค่ะ แค่นี้หมูสามชั้นตุ๋นเทริยากิของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ สูตรนี้นะคะทำง่ายนะคะ แล้วก็ความเข้มข้นของซอสเพื่อนๆสามารถปรับลดเพิ่มเอาตามความชอบได้ด้วยนะคะ หมูสามชั้นก็นุ่มนะคะ ละลายในปากได้เลยค่ะ สีสันสวยงามน่าทานสุดๆ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ